กาฬสินธุ์บ่
บ่ฮู้ มึงถามกูกูสิฮู้อิหยังแกแต่ว่ากูบ่ฮู้กูก็ตอบได้คำเดียวว่ากูบ่ฮู้บักเลยครับ
โอ้ยปลาแดก
ถ้าไปล้างได้ล้างบ่แซ่บเดี๋ยวพักกัน
แม่นผักกระถินนี่เขาต้องกินห้ามล้าง
ละ
โอ้ข้าวปุ้นบ่มีน้ำ
อืม
บ่มีน้ำอืม
เขียน แซ่บอยู่แต่มันเขียน
อืมแซ่บอยู่แต่มันแข็ง
มันใส่หลายก็สิเข้มเนี่ยบ่
ปลาแดก ปลาแดกสด อู้ผักหวานอีหลี
อืม คันมันคันไปล้างปั๊บมันสิฝาดไปเลย ยอดอันนี้เนี่ยคันยอดมันสะอาดมองแล้วสะอาดสะอาดนี่กินได้เลยฝนตกสมัยวันก่อนนี่บ่โอ้ตุ้มตัวสมัยวัน
อืม อืม หาอยู่ กินอ่างคนซื่อๆนี่ล่ะ ถ่ายวิดีโอไว้ เอาไปลงอ่างคนบาด
อืม
ผู้มักกินข้าวปุ้นกับผักกระถิน กระถินหวาน อืม แซ่บอยู่ แต่มันอืด บ่มีน้ำ
อืม
อืม ถ้ามีน้ำแฮ่งสิแซ่บกว่านี้
อืม ออกมามาอย่างนั้น
หึ
มา
อืม
กระป๋อมบ้านเราบ่ค่อยมีเลย
บ่ค่อยมีบ่ค่อยมี
เลี้ยวนำทางก็บ่เห็นนะ บ่ติดภูเขาดอก คนบ่ค่อยหามั้ง
ติดภูเขาใกล้ๆ เมื่อนั้นจันดงไปหาอันนั้นเนี่ยยังได้กินเนาะ
แย่แย่นี่ต้องก้อยกันเนาะ
อืม
เพิ่นไล่สดเสยหาแง่ก็ได้ เขาสิทำหัวเอาแล้วเออ
สัตว์สงวน ซ้ำคลิปนั่นเด้ตีงูสิงนี่งูสิงเข้าบ้านนั่นเด้ เออ โอ้บ่สัตว์สงวนเนาะ รถที่กูก็เอาแล้ว
เขาให้ปล่อยบ่แม่นบ่ ปล่อยคืนธรรมชาติ
ปล่อยคืนนักแม่น งูสิงตัวใหญ่นึงมันกูกูปล่อยกันเนี่ยต้มต้มแม่งโดนกันแล้วกู
ย่าสีบอกว่าจังไดค่ะ กูอยากกินงู งูเหลือมบอกเพิ่นอยากกิน
อยากก็อยากกินงูเหลือม
อยากกินงูเหลือม
ก็จะเสียบกันพุ่นว่ะตัวใหญ่นึงพุ่นว่ะ
<laughs> พ่อค้าก็เลยว่า กูสิไปอั่นน่ะสวนสัตว์ สิไปลักงูเหลือมมาต้มแม่กูกิน กูสิยอมให้ตำรวจจับ บ้านกูสิบอกเหตุผลตำรวจว่าแม่แม่ผมอยากแห้งผมยอมติดคุกว่าซั่นเพื่อเพราะว่าแม่ยายสีอยากแห้ง
เออเป็นลูกกตัญญู
<laughs> ลูกกตัญญู
นี่เป็นลูกกตัญญู
ยอมยอมติดคุก ให้แม่ได้กินต้มงูเหลือมสัวงูเหลือม <coughs> อยากแห้งยังว่าเว้าซุมื้อ
เนี่ยเป็นตะเหนียนเนาะ มันเป็นเสียงเด็กหน่อยบ่
ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดใส่กะละมังให้ว่ามันให้เข้ามา
อ๋อมันยังไงดิ บ่ดีบ่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเผ็ดแห้ง
อืม พอดีเลย
ไม่ได้ครับมันก็หอมอยู่
อืม ให้มันมีน้ำ ให้แบบว่า ลื่นๆอะ แซ่บกว่านี้
ต้องต้มจักหน่อยแต่ว่ามันสิขาด
ข้าวปุ้นบีบใหม่นำหลายมันแซ่บอยู่ ผักก็หวาน สะอาดนำ ฝนตกมันล้าง ผักกระถินนี่ห้ามล้างน้ำ ถ้าล้างปุ๊บมันสิฝาด
มีใน TikTok เหรอ
เออว่าเป็นคนรูปคนยืนเนาะ
งาน
อะไร
เสียไป
เออว่ะ
ไหน
ขี่ไปรถไปนำทางดึก
ฮัลโหล ครับ
ครับ เก็บแล้วครับ เก็บแล้ว
ยังสู
หยังสูหยังล่ะ
เออแล้วพี่มาตอนไหน
ๆเดี๋ยวขี่รถกลางคืนนี่
เห็นผีบ่
ซื้อข้าวมาด้วยนะ
อยู่คน คนคนพยายามปลอบใจความ
ซื้อข้าวมาเผื่อด้วย
อืม
กูเว้ยเนี่ยกูรับตากูนะ
รู้นะแต่คนปลอบใจเจ้าของ
อืมปลอบใจความ
อืม
อะไรนะ
ดีตัวแล้วยังมาสองคน
จานออยเอาหอมเหรอ
อะไร เออ
ผมปลูกไว้นั่นดิ
ข้าวคั่วดิ หอมหยัง
ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วมีบ่
อืม สิก้อยกับปอมบอกแล้วซื้อข้าวเหนียวฮ้อนๆมานำเด้อ
ที่ก้อยกับปอมแหม เรื่องข้าวเหนียวมานำ
ข้าวเหนียว
เออ
อืม
เดี๋ยวสั่งปุ๊บ
พอพี่เมียวโทรมา
นี่ยัง
อย่าบุ๋มอย่าห่วง
นี่ยังสิ
อ่ะ
ไอ้
โทรศัพท์
เอาไป ครับ
อืม
นี่แล้วก้อยกับปอมอยู่บ้านในห่างเดียว รอซื้อกับปอมอยู่หน่อยอยู่แถวนี้อยู่ดิ เขาเขามาเลี้ยงเพราะว่า จักคือกันเดี๋ยวจะนัดกันไปพร้อมกันพุ่นละ ตัดตัดสามเพียงพุ่นบ่บ่เลี้ยงปานนั้น สามเพียงพุ่นได้ คนในนี่บ่เป็นอัจฉริยะ เออหมูหมูว่าซื้อคนเปิดฟังเพลงนั้นจิ้มจิ้มให้ให้เลยเพลงละสิบนาที ครับครับ เดี๋ยวปวดหัวตอนนั้นเพลงใหม่นี่แหละเนี่ย
จันออยเอาเขาคั่วนี่คั่วเองได้ไหม
มันมีเขามีเขาบอกเขาเขาใส่เขาหัวเขาใส่เขายังไง เขาใส่เขายังเขาเหนียวบอก
เดี๋ยว
เออมีว่ามีเดียววะโอเคโอเคไปนะเดี๋ยวจะขอเอากันเลย
เดี๋ยวผมคั่ว
ใจชอบก็ที่เลี้ยว <laughs> คนออกไปมันก็หัวไปอะนะ อุ้งยิงน่าจะถึงเลย
ไอ้บุ๋มอย่าห้อง
กินน้ำแดงไปเสียบ
หืม จะหมดแล้ว
เฮ้ยถือถือมาที่มือ แต่ตัวต้องจับเนี่ยเขาบอกจับเขาบอกอยากใบ
อืมโอเค อืม ฝากส่วน
เออ